เรื่องของการภาวนา เราเวลาเราไปวัดหรือว่าได้ยิน ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเนาะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องภาวนา จะได้ยินบ่อยๆอยู่ที่วัดป่าอยู่กับครูบาอาจารย์ ภาวนาภาวนา หลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรคำว่าภาวนา หรือภาวนาคืออะไร ได้ยินแต่ว่าไปภาวนาวัดนั้นภาวนาวัดนี้ หรือว่าภาวนาในป่าภาวนาคนเดียว คำว่าภาวนานี่เป็นภาษาบาลีนะ มาจากคำว่าภาเวติภาวนัง หรือว่าภาวนังภา อ่าภาวนังภาวนา อันนี้แยกออกให้เห็นว่ามันแปลว่าอะไร ทีนี้ เมื่อเรา เมื่อเราแปลโดยหลัก โดยใจความนะ ก็จะแปลว่าการยังกายวาจาและใจให้เจริญขึ้น หรือว่าการยังใจให้เจริญขึ้น ให้มันเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีงามขึ้นกว่าเดิมนะ ของเดิมมันก็ดีอยู่ หรืออาจจะดีน้อย แต่เมื่อเราภาวนามันก็จะดีมากขึ้น จะดีมากขึ้น เมื่อเราภาวนา ทีนี้ อาจจะงงบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจมากว่า แล้วเรา ภาวนาแล้วมันดีมากขึ้น แล้วมันต้องทำยังไงบ้าง มันก็สิ่งที่จะดีมากขึ้นคือภาวนา ภาวนานี่ มันเกิด ความเฉลียวฉลาดการพัฒนาจิตใจ ได้สามรูปแบบ เหมือนกับผู้รู้สามระดับที่เคย เล่าให้ฟังเลย เราก็ เริ่มศึกษาอ่านธรรมะหรือว่าไปวัด หรือเข้าวัดฟังธรรมกินทานประหารกิเลส เริ่มฟัง เสียงธรรมะจาก YouTube หรือว่าจากธรรมะที่หลวงพี่กำลังพูด หรือว่าจากครูบาอาจารย์หรือว่าจากเสียง เสียงที่เราอัดเอาไว้ หรือในวิทยุ หรือว่าที่เราอ่านก็ดี เมื่อเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนอกจากได้ยินได้ฟังจาก ที่เล่ามาก็ได้ยินได้ยังได้ฟังจากพ่อแม่จากเพื่อน จากคนอื่นที่แนะนำเรานะ เราก็เปิดใจฟังว่า สิ่งที่พูดเขาพูดมาที่เราฟังมา มันได้ข้อคิดอะไร ในขณะที่เราฟังเราก็มีจินตามยปัญญาคือพิจารณาคือคิดด้วย ได้ยินได้ฟังจากเพื่อนจากพ่อแม่จากพระจากครูบาอาจารย์จากหนังสือธรรมะ ก็นำมาขบคิด ว่ามีเหตุมีผลยังไงบ้าง แล้วเราก็เป็นผู้เปิดใจ กว้าง ทำตัวเป็น น้ำที่ยังไม่เต็มตุ่มเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว ถ้าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วหรือเต็มตุ่มมันก็ ของเก่าก็ไม่ออกของใหม่ก็เข้าไม่ได้น้ำเก่าไม่ออกน้ำใหม่ก็ไม่เข้าไม่ออกก็ไม่เข้านะ ทีนี้ เหมือนกับที่ ที่ท่านประพันธ์ไว้ว่านาคีมีพิษพิษเพี้ยนสุริโยเลื้อยบทธรรมเดโชแช่มชอยนิดน้อยหญิงยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี นาคีมีพิษเพี้ยนสุริโย เลื้อยบทธรรมเดโชแช่มชอย นิดน้อยหญิงยโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี นาคีก็คืองูใหญ่นะมีพิษร้ายแรงแต่ว่าเวลาเลื้อยเลื้อยอย่างช้าๆงามๆไม่อวดไม่อ้างใครถ้าใครไม่ไปทำร้ายมันก่อนนะมันก็ไม่ไปทำร้ายใคร แต่ว่าแมลงป่องนี่เวลาสังเกตเวลามันเดิน เวลามันไปไหนแล้วมันจะชูหางตลอดเลยนะ นิดน้อยหญิงยะโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี ซึ่งกำลังซึ่งฤทธิ์นี่สู้งูใหญ่สู้นาคีไม่ได้ แต่ก็ยังชูหางทั้งวันเลย เดี๋ยวโดนเหยียบก็แบนแต่ตายแง่แก่ เราก็ต้องฝึกทำตัวเป็นเป็นเหมือนกับนาคี มีพิษเพียรสุริโยเลื้อยบทธรรมเดโชแช่มชอย เลื้อยบทธรรมเดโชคือไม่อวดไม่อ้าง ถ้าเป็นแก้วน้ำก็ทำเป็นน้ำที่อยู่ในแก้ว เป็นน้ำในแก้วที่ยังไม่เต็มรอรับหยดน้ำจาก ทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง เพื่อ เพื่อที่จะมาเติมเต็มให้น้ำในแก้ว มันเต็มขึ้น หรือถ้าเป็นตุ่มน้ำก็ เป็นตุ่มน้ำที่ยังไม่เต็มรอน้ำจาก ฝนบ้างจากคนนั้นคนนี้เอามาเทใส่ แล้วน้ำในตุ่มก็เต็มได้ ก็เหมือนเราเอง เราคอยเงี่ยหูฟังจากคนอื่นให้คนอื่นตำหนิได้ ให้คนอื่นว่าได้ ให้คนอื่นเขาสอนได้พูดได้ ได้ยินได้ฟังแล้วก็เอามาตำหนิเอามาสอนตัวเอง มันก็ต้องมีอุปนิสัยแบบนี้ก่อนนะท่านทั้งหลาย จริงๆภาวนามันก็เริ่มจากตั้งแต่อยู่บ้านเนี่ยกับพ่อแม่พ่อแม่อบรมสั่งสอน เราก็เชื่อฟังด้วยเหตุและผลเราก็ไม่ดื้อ อันไหนมีเหตุมีผลเราก็ถือเอาอันไหนไม่มีเหตุมีผลเราก็ไม่ถือเอาแต่เราก็ไม่เถียงท่านเพื่อรักษาน้ำใจของพ่อแม่ ของเรา ไม่งั้นท่านก็จะเสียใจเพราะคือความสุขของพ่อแม่ ความสุขของลูกก็คือความสุขของพ่อแม่ความทุกข์ของลูก ก็คือความทุกข์ของพ่อแม่เพราะว่า พ่อแม่กับลูกมีหุ้นส่วนเดียวกัน การภาวนาก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มจากที่บ้าน ที่โรงเรียน เป็นสุตตมยปัญญาเป็นจินตามยปัญญา แต่ อาจจะกึ่งโลกกึ่งธรรม แต่เมื่อเราได้เข้ามาวัด เหมือนที่ท่านบอกว่าการเข้าวัดเห็นดินและต้นไม้ นั่นไม่ใช่เข้าวัดดังคำขานการเข้าวัดเห็นธรรมสัมมาญาณ นั่นจึงได้ชื่อว่าเข้าวัดเห็นธรรมจริง ได้มาเข้าวัด ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าวัดฟังธรรมกีหัน กินทานประหารกิเลส ความดีที่บ้าน คนนั้นคนนี้แนะนำที่บ้านที่โรงเรียนก็ดี แต่เมื่อเรามาวัดมาฟังคำสอนของพระพุทธองค์ โดยมีตัวแทนคือพระภิกษุผู้ที่มีศีลาจารวัตรผู้ท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ท่านที่สืบศาสนาโดยตรง เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็จะเป็นความดีความงาม เป็นคำแนะนำที่ละเอียดลึกซึ้งประณีตขึ้น เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นไปเพื่อ ความสุขสิ้นกาลนานถ้าเราทำได้นะ เราก็ได้ยินเอาใช้คือได้ยินได้ฟังเหมือนเดิมนะ จะเป็นปริยัติในภาคปริยัติหรือปริยัติในภาคปฏิบัติก็แล้วแต่ก็เป็นปริยัติอยู่วันนั้นคำ เราก็เราก็นำมาขบคิด ทีนี้อันสุดท้ายภาวนามยปัญญา เมื่อเราได้ยินได้ฟัง เมื่อเรานำมาขบคิดก็เป็นปัญญาก็เป็นความเข้าใจก็เป็นผู้รู้อยู่สามอยู่สองแบบ กองมาสองสองชั้นแล้วนะ ชั้นตั้งแต่ ชั้นสุตตะชั้นได้ยินได้ฟังชั้นจินตะชั้นคิดตาม และภาวนามยปัญญา ชั้นทำใจให้เจริญ ทำใจให้ดีขึ้นเห็นผล ยิ่ง เราได้มาสวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิ เดินจงกรมก็ดี อยู่ในความสงบสงัด ได้เจอพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้ทรงศีลาจารวัตร ผู้ที่จะเป็นศาสนทายาทต่อไป ก็ยิ่งทำให้เราได้ยินได้ฟัง อะไรที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็แจ่มแจ้ง หายสงสัย นั่นแหละ จิตใจเราก็ดีขึ้นไปตามๆกัน นี่เขาเรียกว่าภาวนา นี่นี่คือที่มาของภาวนานะ